สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวล่าสุดของ สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้มาแบบไม่ธรรมดา ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ใครที่เป็นสายกระบะตัวจริง หรือกำลังมองหารถใหม่ไว้ใช้งาน ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะ Isuzu จัดเต็มอัปเกรดหลายจุดเพื่อแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ D-Max สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่หมด เพิ่มความรู้สึกแกร่งและทันสมัย ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบเฉียวฝากระโปรงหน้าและกันชนถูกปรับให้ดูหนาแน่นมากขึ้น พร้อมเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนและมีมิติ เพิ่มความบึกบึนและหรูหราในเวลาเดียวกัน รุ่น V-Cross ยังคงโดดเด่นด้วยชุดแต่งออฟโรดจากโรงงานที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ในด้านเครื่องยนต์ Isuzu ยังคงใช้ขุมพลัง หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี Blue Power เหมือนเดิมแต่ปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดที่ดีขึ้น และตอบสนองการขับขี่ได้รวดเร็วมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในรอบต้นและกลางช่วยให้ขับในเมืองหรือบรรทุกหนักได้คล่องตัวมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลกว่าเดิม รวมถึงระบบช่วงล่างที่ปรับใหม่เพื่อความนุ่มนวลและเสถียรในการขับขี่ทั้งทางเรียบและออฟโรด ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับโฉมใหม่เช่นกัน คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ทันสมัยใช้วัสดุดีขึ้น และมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่แสดงผลชัดเจนขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จมือถือไร้สาย ที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของและระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ไฮไลท์ที่น่าสนใจของ D-Max สองพันยี่สิบห้า คือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบเครื่องมากขึ้น ระบบ Isuzu Smart Sense ได้รับการอัปเกรดให้รองรับการใช้งานจริงมากขึ้น เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่ใช้งานในพื้นที่ออฟโรด ก็ยังมีระบบ Terrain Command ที่ปรับโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อได้ง่ายๆผ่านปุ่มหมุนพร้อม Diff Lock ล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้ข้ามอุปสรรคในเส้นทางวิบากได้สบายๆตัวถังมีความแข็งแรงขึ้นจากการใช้เหล็กแรงดึงสูงมากขึ้น แถมยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด เอช ดี ซี มาให้ครบ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max ถือเป็นการยกระดับกระบะรุ่นยอดนิยมของไทยให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เหมาะกับทั้งคนทำงานผู้ประกอบการและสายลุยที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่อง ใช้งานได้ทุกสถานการณ์โดยยังคงความประหยัดและความทนทานแบบฉบับ Isuzu ไว้เหมือนเดิม ใครที่กำลังมองหากระบะใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บอกเลยว่า Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากชอบวิดีโอแนวรีวิวรถแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Car Garage ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือแบบมีซับไตเติลประกอบเพิ่มเติม บอกได้เลยครับ